สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมปฐมกาลนะครับบทที่ 50 สุดท้ายแล้วนะครับ ในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 14 นะครับเป็นการที่โยเซฟนะครับได้นำร่างของยาโคบบิดาของตน ไปฝังยังอุโมงค์นะครับที่ได้ สาบานไว้กับยาโคบว่าจะนำร่าง นะครับ ไปไว้ใน ถ้ำหรืออุโมงค์ฝังศพนะครับนะร่วมกับบรรพบุรุษของท่าน เราเองได้เห็นถึงความ การรักษาสัญญาที่โยเซฟได้รักษาสัญญาต่อยาโคบ และเราได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการนะครับของ ขบวน นะครับไว้อาลัยหรือขบวน ในการเคลื่อนย้ายร่างเองนั้นเนี่ยจากที่ โกเชนนะครับไปสู่ที่แผ่นดินคานาอัน <coughs> และได้เห็นถึง ขั้นตอนต่างๆที่โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ ยาโคบเองนั้นก็จบชีวิตลงและถูกฝังและถูกรวมเอาไว้กับบรรพบุรุษนะครับ เริ่มต้นชีวิตของยาโคบ ระหว่างเส้นทางชีวิตของเขา มีความยากลำบากต่างๆนานามากมายนะครับแต่บั้นปลายชีวิตของเขาในช่วงสั้นๆ10 กว่าปีในการที่เขาเองนั้นอยู่ในอียิปต์นะครับเป็นช่วงเวลาที่ ความชุ่มชื่นเองนั้นกลับมาสู่จิต ในจิตใจของยาโคบ <coughs> เนื่องจากยาโคบเองนั้นเนี่ยได้พบกับโยเซฟซึ่งท่านเองนั้นคิดว่าโยเซฟเองนั้นเสียชีวิตไป นานมากแล้วนะครับและเขาเองนั้นยาโคบเองนั้นก็ได้กลับมาพบกับโยเซฟความชื่นชมยินดีก็เกิดขึ้นในช่วงบั้นปลายชีวิตของยาโคบซึ่งยาโคบเองนั้นตลอดการดำเนินชีวิตของยาโคบเองนั้นเจอความทุกข์ยากลำบากมากมาย นะครับ ในจิตใจและจากการกระทำของเขาเองจากเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเขานะแต่ช่วงบั้นปลายเองนั้นก็อยู่ใน แผ่นดินต่างประเทศด้วยไม่ใช่แผ่นดินคานาอันตามที่พระเจ้าเองนั้นทรงสัญญาท่านเองนั้นจึงหวนระลึกและปรารถนาที่อยากจะกลับไปสู่ดินแดนที่พระเจ้าเองนั้นทรงสัญญานะครับ นั่นคือช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับแล้วก็จบลงด้วยอุโมงค์ฝังศพชีวิตของเราละครับเราเองนั้นอาจจะเริ่มต้นชีวิตของเราอย่างไรก็ตามแต่เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ระหว่างเส้นทางในการเดินทางในชีวิตของเราเราเองนั้นอาจจะเจอเหตุการณ์ที่สุขทุกข์เราอาจจะเจอที่สมหวังไม่สมหวัง ก็ตามนะครับแต่บนเส้นทางเดินแห่งการเดินไปกับพระเจ้า และในร่างกายนี้เราก็จะจบลงด้วย การจากร่างกายเรือนดินนี้ ไปอยู่กับพระเจ้าในแผ่นดินที่พระองค์นั้นทรงสัญญาเอาไว้ว่าเราเองนั้นเนี่ยจะได้ไปอยู่กับพระองค์นะผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ที่เราทั้งหลายเองนั้นได้เชื่อ ช่วงเวลาในโลกนี้แสนสั้นครับเราเองนั้นจะต้องผ่านโลกนี้ไปและไปสู่ยังแผ่นดินอันนิรันดร์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเองตลอดวันเวลาในการที่เราเองนั้นใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ สิ่งที่เราเองนั้นทำเราต้องรับผลของการกระทำ ทุกอย่างไม่ว่าจะดีหรือร้ายไม่ว่าการกระทำนั้นดีหรือร้ายก็ตามเพราะฉะนั้นเองให้เราเองนั้นระมัดระวังชีวิตของเราครับที่เราเองนั้นจะรักษาชีวิตและดำเนินชีวิตกระทำในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า อะไรที่ไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระองค์ขอพระเจ้าปกป้องเราและขอพระเจ้าช่วยเราและให้จิตใจของเราเองนั้นเนี่ยได้ตั้งมั่นคงที่จะไม่ก้าวเข้าสู่สิ่งที่เป็น ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่แผนการของพระองค์แต่ให้เราเองนั้นตัดสินใจ วางเนื้อหนังของเราทิ้งเนื้อหนังของเราลงและดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า โลกนี้อาจจะเย้ายวนเราด้วยสิ่งต่างๆมากมายและเราเองนั้นก็ปรารถนาสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยอย่างเช่นความสะดวกสบายความสุขการมีเงินใช้นะการมีสิ่งนู้นสิ่งนี้นะอย่างที่คนอื่นเขาก็มีกันเราก็อยากจะมีด้วยแต่เราเองนั้นอาจจะตกกับดักของการล่อลวงที่โลกเองนั้นกำลังล่อลวงเราระบบของโลกนี้กำลังล่อลวงเราอยู่ ขอให้เราเองนั้น <coughs> รักษาชีวิตของเรานะครับ รักษาใจของเรารักษาความคิดของเราให้ดำเนินอยู่ใน พระวจนะของพระเจ้าให้ดำเนินติดตามด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ เพื่อชีวิตของเราเองนั้นจะก้าวไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาที่พระองค์ทรงสัญญาไว้นั่นคือแผ่นดินที่เราจะอยู่กับพระองค์ชั่วนิจนิรันดร์ วันนี้เราถูกไถ่แล้วโดยฝ่ายวิญญาณแต่ในวันข้างหน้าทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างชีวิตของเราจะถูกไถ่ไปด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้อง <coughs> ที่เราจะรักษาชีวิตของเรารักษาจิตใจของเรารักษาการกระทำ <coughs> ของเราในทางของพระเจ้าตลอดวันคืนในชีวิตของเราขอพระเจ้าได้อำนวยพรนะครับ